สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถใช้งานสวยๆมือเดียวป้ายแดง รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีครับ ภายในสวยๆ ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันนี้สภาพดีงามราคายอดเยี่ยมครับ ก็ชมดูก่อนนะครับ พิจารณาดูได้นะครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ หนึ่ง ปีนะครับ กับ Chevroret Cruze นะครับ หนึ่งจุดหก Auto ปี สองพันสิบสอง นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดี ผ่อนได้นะครับ แต่ใช้เงินดาวน์เยอะหน่อยนะครับ ผ่อน สองพันหนึ่งร้อย นะครับ หก ปี ผ่อนอย่างกับมอเตอร์ไซค์เลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ เน้นใช้งานรับรองคุ้มแน่นอนนะครับ วางเงินดาวน์ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ เนื่องจากรถของเชฟนะครับ ไฟแนนซ์ให้การจัดไฟแนนซ์มาน้อยนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมในระดับหนึ่งครับ แต่ที่แน่นอนคือรถคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงและรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับ ใครที่เข้าใจสนใจนะครับ จัดเอาไปใช้งานกันได้เลยครับ สวยหรูดูดีในสไตล์นี้นะครับ คันนี้เคยติดแก๊สนะครับ ถอดออกเรียบร้อยนะครับ แต่เรารับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ หนึ่ง ปีนะครับลำพังเชฟโรเลตติดแก๊สก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เพราะเครื่องรุ่นนี้อึดทนแก๊สอยู่แล้วครับ ตอนนี้ถอดออกเรียบร้อยนะครับ แจ้งชัดแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้มีคลาดเคลื่อนนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ ภายในสวยหรูทรงสปอร์ตงามๆแบบนี้นะครับ รถเดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ รถสภาพดีเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ยางดอกเลือกดอกเต็มครับ คันนี้รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ หนึ่ง ปี คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่าสมาชิกตัดสินใจนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ รถสวย ทรงหรู กว้างขวางนั่งสบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลนะครับ หลายคนถ้าไม่มั่นใจนะครับ เข้าไปศึกษาได้ในเชฟโรเลตขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็มีคนใช้งานอยู่จริงจะแบ่งปันประสบการณ์ได้แน่แน่นอนนะครับ คันนี้สภาพดีงาม ดีตรงมีรับประกัน หนึ่ง ปีนี่นะครับ หายากครับ ถึงเป็นรถติดแก๊สเคยถอดออกแล้วนะครับ แต่เครื่องตัวนี้เขาทนแก๊สครับ ฉะนั้นก็ใครที่ชอบเข้าใจสนใจไหวจัดได้เลยนะครับ จะซื้อสดก็ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใช้งานแล้วนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงครับ รถสวยสภาพดีงามราคาน่าจับต้องนะครับ ใครที่ไม่มั่นใจก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับผมก็ศึกษามาแล้วนะครับ ในส่วนของเชฟ เนื่องจากว่าแต่ก่อนแรกๆเนี่ยไม่มีลงเชฟให้สมาชิกดูนะครับ ผมไปศึกษาอยู่ว่ามีอะไรไหม การซ่อมบำรุงจะหาซ่อมได้ที่ไหน ก็ไปศึกษามาปีหนึ่งครับ ฉะนั้นมีอะไร มีศูนย์เก่าศูนย์เดิม มีอู่เก่งๆเยอะครับ ต้องเข้าไปศึกษาในแฟนเพจ Facebook ครับ จะได้ข้อมูลครับ ลองชมดูนะครับ อะไรการซ่อมบำรุงมีแน่นอน เชฟโรเลตไม่อยู่ในเมืองไทย แต่เชฟโรเลตมีอยู่ทั่วโลกครับ อะไรก็จะสั่งเข้ามาเหมือน Japan เหมือนญี่ปุ่นนี่แหละครับ